ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชฎารัตน์แท่งทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนทค่ะ ชอบวาดรูป ชอบ paint ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบประดิษฐ์ประดอย ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีกางเกงหลายตัวอยู่แล้ว เราจะทำยังไงให้กางเกงยีนตัวเก่าเราอะให้มันดูแบบน่าสนใจขึ้นมา ก็เลยลอง paint ตัวการ์ตูนที่เราชอบลงกางเกงยีนของเราอะค่ะ ชื่อ Nessepia เนี่ยก็จริงๆชื่อเน็ตก็มาจากชื่อตัวเองค่ะ ส่วนซีเปียอาจจะเป็น โทนสีที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว ก็อย่างกางเกงที่ paint พวกเป็นดิสนีย์เป็นเจ้าหญิงเนี่ย ก็มาจากความชอบของตัวเองด้วย ผู้หญิงทุกคนเด็กทุกคนจะ มีความชื่นชอบในการ์ตูนดิสนีย์แล้วก็รู้จักการ์ตูนดิสนีย์อยู่แล้วอะค่ะ ลายที่ paint ลายแรกจะเป็นลายแม่มดอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่จะขายดีสุดจะเป็นแม่มดเจ้าหญิงอะค่ะ การ paint ต่อตัวหนึ่งก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงประมาณชั่วโมงนึงค่ะ แล้วแต่ความยากง่ายค่ะ สีที่ใช้ paint กางเกงก็จะเป็นสีอะคริลิกที่สำหรับ paint ลงกางเกงเลยอะค่ะ แล้วก็จะสามารถซักได้ปกติเลย การ paint ลงเสื้อกับกางเกงจริงๆแล้วเราสามารถ paint ได้หมดค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเนื้อผ้าที่แบบลงการ paint ลงไปอะค่ะ อย่างผ้าที่มีร่องผ้าเยอะมันก็จะ paint ยากขึ้นนะคะ หรือผ้าที่บางก็อาจจะ paint ยากขึ้น บางทีเราต้องดูจากเนื้อผ้าในการ paint ด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ทางร้านนอกจากมีงาน paint แล้วก็จะเป็นพวกงานเลื่อมค่ะ ก็จะมีปักเลื่อมปักไหม แล้วก็อาจจะไป paint ลงกระเป๋า ลงรองเท้า ลงเสื้อหนังได้ค่ะ ก็การเวิร์กช็อปก็จะมีหลายวัยมาก จากลูกค้าที่แบบอยากจะลองทำเอง อยากรู้ความยากง่าย อยากรู้วิธีการทำของเราอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดโอกาสให้แบบลองมาเรียนลองมาพูดคุยกันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาเรียนจะไม่มีพื้นฐานค่ะ แต่ว่าจะชอบในงาน paint แล้วก็ช่วยวาด ช่วยลงสีอะค่ะ จะเหมือนเป็นการสอนจากการเริ่มต้นงานศิลปะเลยอะค่ะ วันนี้เราจะมาลอง paint รองเท้ากัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็สีอะคริลิกพู่กัน สิ่งที่เราจะ paint วันนี้เป็นรองเท้าสีขาว มาเริ่มกันเลยเนาะ ร่างลาย mermaid นะคะ ปูพื้นขาว ก่อนรอบนึงอะค่ะ ระหว่างเรารอสีเนื้อแห้งเราอาจจะลงสีแดงไปก่อนได้ค่ะ เก็บรายละเอียดตรงเส้นกับตรงปากนะคะ หรือถ้าใครอยากให้ดูมีมิติขึ้นเราอาจจะใส่เงาเพิ่มได้นะคะ อาจจะต้องมีพื้นฐานว่าเงาควรจะอยู่ส่วนไหนพื้นที่ไหนที่ควรจะเป็นสีเข้มค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเราอยาก DIY ของหรือสิ่งของของตัวเองอะนะคะ หรือว่าเป็นการค้าขาย บางทีอาจจะเริ่มมาจากใจรักก่อน ถ้าเรามีใจรักแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำมันก็จะออกมาดี แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ช่องทางการติดตามนะคะที่ร้านก็ได้ค่ะ Union Mall ชั้น 3 ห้อง 3L74 ค่ะ หรือว่าอยากจะดู สินค้ารูปภาพลูกค้าที่เคยใส่แล้วก็ดูผ่านใน IG ค่ะ ชื่อ Nessepia เลย